โรงเรียนมุกดาวิทยานุกูล มีการจัดการเรียนการสอน ภายใต้การบริหารงานของนายสุรพงษ์ รัตนวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการโรงเรียน 4 กลุ่มงาน ดังนี้ นายพรชัยทวีโคตร ตำแหน่งรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ และรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณและแผนงาน นายบัญชา ภัทรกุลวิสาร ตำแหน่งรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป ปัจจุบันในปีการศึกษา 2563 มีจำนวนนักเรียน 971 คน ผู้บริหาร 1 คน ครู 56 คน ลูกจ้างชั่วคราว 6 คน รวมทั้งสิ้น 63 คน ในการเตรียมความพร้อมเพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โรงเรียนดำเนินการดังนี้ มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ทุกห้องเรียน และแนะนำการปฏิบัติวิธีการป้องกันโรค ทุกช่วงเช้าเข้าแถวหน้าเสาธง และประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อช่องทางโซเชียลมีเดีย เช่น เพจโรงเรียน เว็บไซต์โรงเรียน ไลน์กลุ่ม ให้กับนักเรียนและผู้ปกครองรับทราบ โรงเรียนมีมาตรการควบคุมโรค โดยแต่งตั้งครูเวรประจำวัน คัดกรองวัดไข้ให้กับนักเรียน ครู และผู้ที่เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา จัดเตรียมหน้ากากอนามัยสำรอง มีจุดล้างมือด้วยสบู่อย่างเพียงพอ จัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดมือ บริเวณหน้าห้องเรียน จุดลงเวลาปฏิบัติงานอย่างเพียงพอ จัดโต๊ะเรียน เก้าอี้นักเรียน ที่นั่งในโรงอาหาร โดยเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร จัดทำสัญลักษณ์แสดงตำแหน่งที่ชัดเจน ทำความสะอาดห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน จัดเหลื่อมเวลารับประทานอาหารกลางวัน โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รับประทานอาหารเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ส่วนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รับประทานอาหารเวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา มีห้องพยาบาลสำหรับแยกผู้มีอาการเสี่ยงเป็นสัดส่วน แต่งตั้งคณะทำงานป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มีแผนการใช้งบประมาณตามความจำเป็นและความเหมาะสม เพื่อจัดหาจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ป้องกันโรค เช่น หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ สบู่เหลว และโรงเรียนได้จัดทำแอปพลิเคชันไทยชนะ เพื่อตรวจสอบการเข้าออกสถานศึกษาสำหรับครู บุคลากร และผู้ที่มาติดต่อในสถานศึกษา มีการสำรวจความพร้อมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยสำรวจนักเรียนจำนวน 934 คน พบว่านักเรียนมีความพร้อมเรียนออนไลน์จำนวน 922 คน ไม่มีความพร้อมเนื่องจากขาดสื่อและอุปกรณ์การเรียนจำนวน 12 คน จัดอบรมครูผู้สอนทุกคนเพื่อเตรียมความพร้อมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ด้วย Google Classroom ทุกระดับชั้น ตามนโยบายการจัดการเรียนการสอนทางไกลในสถานศึกษาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จัดทำคำสั่งมอบหมายให้ครูทำการสอนออนไลน์ โดยสอนตามตารางชั่วโมงเรียนปกติ ซึ่งงานวิชาการจะทำแบบรายงานข้อมูลชั้นเรียนออนไลน์ เพื่อแจ้งนักเรียนเข้าชั้นเรียนตามรายวิชาที่สอน และมีการนิเทศติดตามการสอนของครูแต่ละคาบเรียน ผ่านแบบฟอร์มนิเทศติดตามการสอนออนไลน์ทำให้สามารถตรวจสอบข้อมูลการสอนออนไลน์ได้อย่างครบถ้วนทุกรายวิชา และโรงเรียนได้ประกาศปิดสถานศึกษาด้วยเหตุพิเศษกำหนดให้นักเรียนปิดเรียนในวันศุกร์ที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2564 และเปิดเรียนตามปกติในวันจันทร์ที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2564 โดยได้วางแผนเตรียมความพร้อมตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด การดำเนินงานทั้งหมดนี้เป็นความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ด้วยความตั้งใจ ทุ่มเท เพื่อประโยชน์ของนักเรียนเป็นสำคัญ ข้อเสนอแนะของคณะกรรมการในวันนี้ คณะครู นักเรียน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นและพัฒนาผู้เรียนที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ